You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. A tower. Onslaught. An enemy has been defeated. Keep an eye on Slayer. Ultimate. An enemy has been defeated.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับชื่อติ๋ม Channel อีกแล้วนะ ช่องที่จะสอนคุณเล่นโรมมิ่งอย่างละเอียดนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นตัว Grakk นะครับ ซึ่งตัว Grakk เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถทำลาย position ฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลดึงหรือสกิลสองนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัว ulti เนี่ยก็สามารถดูดได้เป็นหมู่คณะนะครับ ก็สามารถดูดได้ทีเดียวหลาย ๆ ตัวนะ ก็สำหรับตัว Grakk ก็จะเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือต้องมีเพื่อนอยู่ข้างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่อยู่ข้างๆเนี่ยก็จะเล่นค่อนข้างลำบากนะครับ จะไม่สามารถฆ่าใครได้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันได้เลย ก็สำหรับไอเทมนะครับ ผมก็จะออกของประมาณนี้นะ ซึ่งไอเทม roam นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะครับ อย่างกรณีเจอคิวเลนหรือว่าเจอตัวที่หายตัวเนี่ย เราก็ออกเป็น Ring of Terror เพื่อมาเปิด map นะครับ หรือในกรณีที่เราเจอ ดี อาร์ ซี นะครับ ที่เราต้องใช้ล้างเนี่ย เราก็ออกของล้างมานะครับ ครับในส่วนของ rune นะครับ ผมก็จะใช้เป็น rune ของ Support โดยตรงนะครับ ก็จะใช้เป็น Golden Body นะครับ สิบ เม็ด Protect สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ Prowess สิบ เม็ดครับ ในส่วนของพลังแฝงนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะ ซึ่งพลังแฝงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ในกรณีที่เราโดนโจมตีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะมีเกราะขึ้นมานะครับ ก็เหมาะมากๆนะครับกับตัว Grakk ก็เดี๋ยวไปชมกันในเกมได้เลยครับ ครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็สำหรับต้นเกมเนี่ย เมื่อเริ่มเกมมาครับ ตัว Grakk สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเนี่ย ก็คือไปดึง buff ฝั่งเขานะ พยายามให้ไปป่วนป่าฝั่งเขาไม่ให้เขาฟาร์มง่ายๆนะครับ ก็เราก็วิ่งไปเลยครับ ก็ buff ที่ควรจะดึงมากที่สุดก็คือ buff ฟ้านะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนจะเริ่ม buff ฟ้านะครับ ก็เราก็รอวิที่ สามสิบ นะ creep ป่าจะเกิดแล้วก็ดึงไปเลยครับ โอคิวก่อเข้ามาบัง โอเคผมดึงได้นะ ผมไม่แน่ใจนะว่าคิวเลนฝั่งเขาเนี่ย ฟาร์มอยู่ buff ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ แล้วก็เคลียร์ creep กลางไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดึง buff อีกรอบนะ อืม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คิวเลนเขาน่าจบข้างล่างนะครับ น้องพิมพ์เลยจบล่างนะ โอ้ยแพนด้าช่วยด้วย โดนตีอยู่ แพนด้า โอเคไม่เป็นไรนะครับ เราดึงตัวลาวิวค่อนข้างยากนะ เพราะว่า skill สองเขาเนี่ยจะหลบทุก skill เลยนะครับ เราไม่สามารถดึงเขาได้ แถมทำให้วิ่งไว แล้วก็ตีไวด้วยนะ ตัวลาวิวอะ skill สองครับ เพราะเขาจะป่วนป่านะ ดึงไม่โดนอีกแล้ว เขาหลบง่ายมากเลยอะ ตัวลาวิวนะ โอเคเพื่อนเรา fight อยู่ โอเคสวยนะครับ โอเคดึง โอเคสวยน่าจะฆ่าได้นะครับ โอเค เราโลละ เฮ้ยคิวเลนใจเย็น ใจเย็นเย็น ลองดึงเผื่อได้นะครับ คิดว่าเพื่อนจะตาม damage ทันนะ โอ้โห แต่ไม่ทันว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมน่าจะกลับนะ ไม่น่าเข้าไปดึงเขาต่อเลย เลือดเราโล โอเคแพนด้าทำสวยนะครับ ตอนนี้เราออกเป็นแหวนเปิด map นะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมีตัวคิวเลนนะ ที่หายตัวแล้วก็ออกเปิด map มาเพื่อ เอ่อ เอาไว้ดูคิวเลนนะครับ เวลาเขาจะเดินมานะ ตัวเลนเขาออกระยะไปแล้วอะ ผมดึงเขาไม่ได้
I need backup.
โอ้โห เอลสูเอาเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราอันติช่วยเลยครับ โอเค เราช่วยเพื่อนได้สวยมากเลยนะ โอ้โห แต่ดึงไม่โดน ไม่เป็นไรครับ คุ้มแล้วนะ เพราะถ้า ถ้าเมื่อกี้ดึงคิวเลนโดนนี่ เขาอาจจะเข้ามาฆ่าเอลสูได้นะ ก็ถือว่าดีแล้วครับ ที่ดึงไม่โดนนะ
Enemies missing.
เขาจะมาป่วน buff อีก เดี๋ยวเราดึงมาเลยครับ น่าโดนสักตัว โอเค แต่น่าทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนเราไม่พร้อมนะ น่าจะมีไฟตรงกลางแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราดึงนะ น่าโดน โอเค อันติไปแล้วครับ จะแข่งหนีเหรอ นี่ไง เดินไม่ออก โอเค เราแทงให้เพื่อนก่อนนะ โอเค เพื่อนเราน่าจะรอด เราออกมาเลยครับ เล่นรวมพยายามแทงป้อมให้เพื่อนนะ แบบว่าพยายามแทง แล้วพอเราใกล้ตายค่อยเดินออกนะครับ เพื่อเราจะเล่นง่ายนะ ถ้าเราแทงป้อมให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์คลิปบนนะ คิวเลนเขาโอเค ถ้าเมื่อกี้เขาวิ่งไปต่อเขาน่าจะรอดแล้วนะเขาไม่น่ากดแข่งเลยคิวเลน แต่ไม่เป็นไรนะครับดีแล้ว โอเคเพื่อนเราไฟอยู่ตรง บัฟแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดึงน่าจะได้นะ โอเคคิวเลนเขาตายนะครับ ระบังก่อนสวย อันติ โดนสองนะครับ ตายหมดโอเค เราน่าทำอะไรตัวเลนไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวตูเลนต้องกลับมากลางนะครับแล้วก็รอดูเลยนะเขาน่าจะมา เนี่ย ก็ดึงไปแล้วครับ ตอดเลือดเข้าไป ทีมเราไม่มีใครมาซ้อนเราก็ถอยนะครับ คราวนี้ถ้าเรา เหมือนดูดอันติไม่ได้ก็พยายามดูดเคลียร์คลิปไปเลยก็ได้ครับ ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ เราไปช่วยเอลสูนะ มีคลิปมาอีกเวฟนะครับเดี๋ยวเราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะ เพื่อเราโบกอยู่ข้างล่างนะครับ เราน่าจะได้ป้อมกลางนะแบบนี้ เขาอยู่ข้างล่างหมดเลยอะ
Down.
เหมือนแพนด้าจะเข้านะครับ
Your team has destroyed a
เราช่วยแพนด้าก่อน ดึงโอเค อันติไปเลยครับ ไม่รอด เรียบร้อย ตัวใหม่มาเรารอเพื่อนมาซ้อนนะ โอเคเพื่อนเรามาละ เราให้เขา skill สองไว้ก่อนนะครับตัวใหม่เนี่ยถ้าไม่งั้นเราจะดึงเขาไม่ได้นะโอเคดึงมา สวยครับ ulti ไปเลยครับ โอเค ดึงอีกรอบ เดี๋ยวเขามาเยอะผมถอยก่อนนะ โหเราช่วยเขาไม่ได้จริง ต้องถอยแล้วครับจังหวะนี้ถ้าไม่งั้นเราน่าจะตายเพิ่มนะ
I'm coming to help.
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ
Pay attention to Dragon Lane.
พยายามหาอยู่มุมดีๆ แล้วก็พยายามดูแมปนะครับ ว่าเพื่อนเราจะเดินไปไหนนะ ตัวแก๊กต้องมีเพื่อนเล่นนะครับ คิวเลนเขามาแก้แท็บเราดึงอันติไปครับ โอเคเขาตายแล้วนะอย่างนี้ ตัวนี้ต้องเป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนเราถึงจะฆ่าได้นะ เราฆ่าได้ตัวคนเดียวไม่ได้ ก็พยายามให้เพื่อนมาแก๊งกับเรานะครับ อย่าเล่นคนเดียวนะ
Watch the jungle. Excellent.
เขาเห็นเราก่อน ผมดึงเขาไม่ได้ เดี๋ยวเราไปช่วยล่างนะครับ
An enemy has been defeated.
โอเค เพื่อนเราจะเดินเอาคองนะ เราเช็คพุ่มไปก่อน โอเค ไม่มีใครนะครับ เราได้คองฟรีๆแล้วนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตีนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมาช่วยนะ น่าจะฆ่าได้นะ
An enemy has been defeated.
โอเคดึงมา อืม ไม่รอด
Dominating. Let me get the buff.
เดี๋ยวเรารอดึงมาเลยครับ ติ โอ้โห ผมไม่น่า flicker ใส่เลยอะ ผมนึกว่าเขาจะ skill สองออกไปนะครับ ผมพลาดเลยช็อตนี้ ดึงไม่โดนด้วย โอเค คิวเลนมาเปิด map เลยครับ โอเค เขาเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ก็ตายไปดิครับ ดึงมาครับ นอนติสวยนะ ได้หมดนะครับเนี่ย เขาตายก่อน สวยแล้วครับช็อตนี้ น่าจะจบได้นะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ